ก็มีอีก2ตัวที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นคือปูบอมแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนเองครับผม2ตัวนี้ผมก็ได้จากพวกตัวกิจกรรมที่มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่1เมษายนเดือนนี้ครับผมอันนี้ก็สุ่มเรียบร้อยมาครับ
สวัสดีครับ
What the คือ ที่จริงแล้วคือตามแผนที่ผมวางเอาไว้คือไอ้ตู้อัปเดตอันเนี้ย ก่อนหน้านี้คือมาเป็นของ ปู่บอมร่างแรกครับผมแล้วทีเนี้ยผมก็เห็น GM เขาประกาศออกมาว่าไอ้ตัวอัปเดตที่จะต่อจากปู่บอมน่ะมันคืออัศวินขับเคลื่อนร่างแรกครับผม ซึ่งพอผมเห็นดังนั้นผมเลยตัดสินใจว่าผมจะสุ่มเอาตัว ปู่บอมร่างแรกแล้วก็ไปเอาไอ้รางวัลการันตี220ใบเป็นอัศวินขับเคลื่อนพร้อมอาวุธ3ดาวครับผมอันนี้คือแผนที่ผมวางเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกซึ่งผมก็ทำเรียบร้อยครับผมในคลิปที่เราก็มีให้ดูอยู่ครับ but this is not a แผนที่วางเอาไว้ครับคือที่จริงไอ้ตู้เนี้ยตอนเนี้ยคือมันควรจะเป็นอัศวินขับเคลื่อน ร่างแรกครับผม แต่ว่า คือเหมือนไอ้ตู้เนี้ยมันเหมือนจะบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมซึ่งผมไปดูมาคือมันไม่ได้เป็นแค่เซิร์ฟไทยด้วย มันเป็นเซิร์ฟอื่นด้วยผมไม่แน่ใจเซิร์ฟอะไรเป็นเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟอะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันซึ่งวิธีการแก้ปัญหาของ GM ทั้ง2เซิร์ฟที่เกิดปัญหาตอนนี้ก็คือ ง่ายมากครับผมก็คือ ปล่อยอย่างนี้เลย <laughs> ก็คือเปลี่ยนใหม่เลยเอาเป็นอัศวินขับเคลื่อนร่าง SSR บวกเข้ามาแทนเลยเนี่ยคือเนี่ยกดดูเนี่ย SSR บวกชัดเจนเลยก็คือเขาเอามาแทนที่อัศวินขับเคลื่อนร่างแรกไป เป็นร่าง SSR บวก แล้วคลิปที่เราเพิ่งสุ่มเอาปูบอมไปเพื่อเอาคอมาใช้ แต่คอไอ้ตัวนี้โหดกว่าเยอะเลยนะ ก็คือเอาจริงๆนะถ้าผมรู้อย่างเงี้ยคือ ผมอาจจะแบบ ไม่สุ่มปูบอมแล้ว อาจจะมาสุ่มเป็นอัศวินขับเคลื่อนแทนแล้วไอ้รางวัลการันตีนะ ผมก็อาจจะเอาเป็นพวก ไม่รู้สิสักโกเคสเสือแล้วก็อาวุธ3ดาวมั้งไม่รู้เหมือนกันที่ผมคิดเอาไว้นะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูทีมฮีโร่ของผมก่อนสักนิดนึงแล้วกันครับผม อันนี้คือหน้าตาทีมฮีโร่ของผมในปัจจุบันนี้ครับผมก็คือดูทีมฮีโร่ผมตอนนี้คือมันไม่มีอะไรเลยครับผม จะมีแค่ฟูกิตัวเดียว ใช้ว่าตัวเดียวเลยดีกว่าที่เป็นตัวแบกครับผม ไอหมาเฝ้าบ้านแมนกับไออัศวินขับเคลื่อนมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผมส่วนไอแถวหน้านี่คือยิ่งแล้วใหญ่เลยครับอันนี้ก็แทงท็อปเวจเทเลียนส่วนไอนี่ก็ ซอมบี้แมนครับผมคือเอาจริงผมจำ passive ของไอตัวนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่ามันช่วยทีมยังไงผมแต่เห็นหลายๆทีมก็ใส่กันผมก็เลยเอาใส่ตามบ้างครับผมเนี่ยคือดูจากตัวนี้คือทีมฮีโร่ผมมันไม่มีอะไรเลยครับผม ก็คือเรียกได้ว่าทีมฮีโร่ผมตอนเนี้ยค่อนข้างจะอ่อนแอเป็นอย่างมากครับผมจึงต่อให้ผมมีคออัศวินขับเคลื่อนร่าง SSR บวกเข้ามา ทีมผมมันก็ไม่ได้เก่งขึ้นสักเท่าไหร่หรอกครับผม แต่ทีมผมมันจะไปโหดจริงๆ คือได้เฉิดฉายจริงๆ คือตอนที่ King UR เข้ามากับ Atomic ร่าง UR เข้ามาครับผม ซึ่งก็น่าจะยาวไกลครับผม เดี๋ยว2ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันในคลิปหน้าแล้วกันครับผม แต่ในคลิปเนี้ยคือเนี่ย ทีมเนี้ยคือไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมลองตีให้ทุกคนดูก็ได้ครับผมโอเคมาเริ่มเลยครับผมเปิดด้วยหมาฟ้าบ้านแมวผมออกไปบล็อกลูกไฟฝั่งโต๊ะข้ามก่อนแล้วกันครับผม ชึบปึ๊บปับปึ๊บปับ โป้งไป3,700,000ครับผมโอ้ หายหมดเลย3แถวหน้าแล้วก็สมันแคนจากฝั่งตรงข้ามไปหนึ่งทีอันนี้ก็ไล่โจมตีครับผมแล้วก็จัสติสแคสไปอีกหนึ่งที แล้วฟูบุกิผมอันติไป โอเคแล้ว2ตัวสุดท้าย ซอมบี้แมนก็ออกมาสาบันแค้นไปหนึ่งทีครับผม เปี่ยงไปแล้วก็ปูบอม อันติปันปันมุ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 นไปธรรมดา เนี่ยคือแค่นี้คืออันนี้อาจจะดูง่ายหน่อยเพราะว่าอันนี้มันทีมยังพลังไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวเอาทีมต่อไปก่อนดีกว่าครับผม โอ้ทีมนี้พลัง6ล้านเลยเขามีตัว โอเคซุยริว UR ผมขออนุญาตข้ามครับ ทีมนี้ก็มีกระบองเหล็ก UR ผมว่าก็ไม่น่าไหวอยู่ดีแหละถ้างั้น เอาทีมนี้แล้วกันอันนี้ทีมบอทแหละมา ตีบอทโชว์แล้วกันก็คือที่ต้องตีอย่างนี้เพราะว่าเอาจริงทีมฮีโร่ผมแบบมันอ่อนมากอะคือมันสู้ตัว UR ไม่ได้เลยตัว UR ผมก็ไม่มี SSR บวกอะไรไม่มีเลยสู้ใครไม่ได้เลยผมเลยต้องมาตีบอทเล่นอย่างนี้แหละซึ่งตอนนี้ทีมฝั่งฮีโร่ผมก็เลยต้องยอมโดนกระทืบไปก่อนกันครับ อย่างเนี่ยไอเนี่ย10 11 ล้านเนี่ยโอ้โหครบเลยเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็มีอีกระบองเหล็กนั้นเลยไม่รู้เดี๋ยวลองตีให้ดูแล้วกันแล้วก็เปิดด้วยหมาฟาร์มาแมนผมเอาไปบล็อกลูกไฟเขาไปก่อนแล้วกันครับผม ปึ๊บปึ๊บปับปึ๊บปับ โป้งไป1,400,000ครับผมโคตรเบา แล้วก็ฟูบุกิอันตีไปหนึ่งที โชเชไป4,300,000หายไป เท่าไหร่วะ3ตัวกระบองเหล็กตีธรรมดามาพอโดนบล็อกลูกไฟไปหนึ่งทีสุปตักชายตีธรรมดาไปอีกหนึ่งที แล้วก็ซับเปอร์แมนออกไปสาบันแขนไปหนึ่งทีครับผมไป160,000 ตอนแม่ฝั่งเขาก็ออกมาสาบันแขนไปอีกหนึ่งทีครับผม ปูบอมก็อันติหมุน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 ไป จึบจึบโป้งไป96,000กดเบาแล้วก็ดาบแดงไปอีกหนึ่งทีอัศวินขับเครื่องของผมออกไป transform silver ไปหนึ่งทีอาวุธ3ดาวไปด้วยครับผม2,500,000 damage เลือดเขาแทบไม่กระดิกเลยแล้วก็ขออนุญาตปิดฉากจากฝั่งเขาไปแล้วกันครับผมตุ้งปาง เปี้ยงไป42 ล้านเลย โคตรแรงสามันแขนใส่ฝั่งเขาไปหนึ่งทีครับผม ผมว่ามันน่าจะยืดเยื้อนานแฮะแล้วทีมผมน่าจะแพ้แน่นอนเพราะฉะนั้น กดข้ามไปเลยครับแพ้แน่นอนไม่ต้องห่วงทีมฮีโร่ผมคือโคตรอ่อนเลยครับพลังเต็มจริง5ล้านแล้วก็มีซุยริว UR ด้วยโอเคข้ามไปอันนี้7ล้าน7ล้านก็มีซุยริว UR ทั้งนั้นก็เจอกันต่อทีมบอท <laughs> โคตรอนาถเลยทีมฝั่งฮีโร่ของผม คือที่ผมมาอัดคลิปนี้เอาจริงคือไม่ใช่อะไรหรอกนะก็คือ ผมแค่แบบรู้สึก sad นิดหนึ่งที่ไออัศวินขับเคลื่อนร่าง2นะมันเข้ามาต่อจากปูบอมเลยไงแล้วผมเพิ่งสุ่มปูบอมไปก่อนที่มันจะ เปลี่ยนตัวเป็นอัศวินขับเคลื่อนนะคือ <laughs> จะร้องไห้ ถึงทีมฮีโร่ของผมตอนนี้มันจะยังไม่เก่งมากก็ตามครับผมแต่เดี๋ยวในอนาคตผมว่าน่าจะได้เฉิดฉายอย่างแน่นอนครับผมเมื่อ2ตัวละครอย่างKing UR กับ Atomic UR เข้าครับผมเพราะว่า2ตัวนี้เข้ามาทีมฮีโร่ผมน่าจะแบบเถื่อนขึ้นนิดนึงครับผมอย่ามานิดนึงนะเอ๊ะจะบังกันหน้าดิ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วครับผมก็คือ มาแบบสั้นๆบ้างดีกว่าครับผม2คลิปก่อนนั้นนี่คือค่อนข้างยาวเลยคลิปนี้ก็อาจจะมาสั้นๆสักนิดหนึ่งครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็มาบ่นให้ฟังเลยครับว่า นั่นแหละ ช่างมันครับผมก็ยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ เอ๊ะทำไมมันคนชอบบังตลอดเลยวะยังไงคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง TDKmiyarb ก็ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกัน โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่าจะมาอัดแป๊บเดียวเนี่ยจะตี 4ในชีวิตจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องออกไปเช็คฟุตสักนิดหนึ่งคือเอาจริงที่อัดมาไม่รู้เสียงมันจะดีหรือเปล่านะคือถ้าเสียงไม่ดีคือแย่เลยต้องอัดใหม่หมดเลย รับนี่ไปก่อนเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาจริง เนี่ยไอ้กระพริบกระพริบพวกเนี่ยคือ ผมเห็นไม่ได้เลยผมต้องกดรับไปตลอดเลย โอเค เดี๋ยวไปเช็คฟุตก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยว อันนี้เราปิดไปเลยแล้วกัน ว่าแต่พี่มาไงวะเนี่ย